สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ วันนี้วันเย็นๆเช้าๆวันเย็นๆใจใจวันเร่งใจใจไปออกเช้าๆของเย็นวันจันทร์นะพี่หน่อยนะ
เป็นใจใจ ครับ
หลังจากที่เราไม่ได้ทานหลายวันคิดถึงกันบ้างไหม
คิดตึง
ไอ้ยะอ่ะก็ยังคงกลับมาพบกับเราเช่นเคยในเวลาเดิมแล้วค่ะ
แต่วันนี้มา
ซึ่งกะ
พบชมไม่กับหลายๆคน โดยเฉพาะวัวนาออย
ว่างอีเวจีบเศร้าๆอยู่ข้างหลังกันไงปันปรือ
โอ้ วันนี้ โดยเฉพาะวัวนาออยวันนี้ มาชมไม่เลย
ใช่อะไรว่าเดิมไหม
โอ้18 ปี
ไอ้ยะ
พี่ขึ้นได้เกือบพลัดเลยเดียว
กะจับละเลยเหรอ
จะให้พี่
ผลัดได้แล้วแหละผลัดได้แล้วแหละอะ
เอา
ค่ะก็ยังพบกับเราสองคนเช่นเคยค่ะในรายการแหล่งข่าวรอบเกาะกับยุ้ยพิคาวรังรถภาษาและกับพี่น้อยอำนวยคุมบานค่ะ
กลับเป็นประจำทุกวันจันทร์วันพุธวันศุกร์นะครับสำหรับการจัดรายการทดการถ่ายทอดสดกันเลยแล้วก็วันอังคารวันพฤหัสบดีวันเสาร์อาทิตย์กรีรัน
ค่ะ ค่ะ
ตั้งแต่เวลา 15:30 น.จนถึง 17 นาฬิกาตี 3 ครึ่งวันชายจนถึงตี 5วันเย็นพบกันทาง ideatv 8 ทีวีท้องถิ่นของพี่น้องชาวภูเก็ตแล้วก็พี่น้องชาวท้องถิ่นทั่วทั้งประเทศ
ค่ะ
รวดเร็วทันใจบริการข่าวสารฉับไวนะครับความเคลื่อนไหวในท้องถิ่นแผ่นดินของพี่น้องไม่ว่าจะเป็นงานราชการรัฐวิสาหกิจองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแล้วก็ภาคเอกชนเครือข่ายประชาชนสโมสร สมาคมแล้วก็รวมไปถึงมูลนิธิต่างๆด้วยวิถีชีวิตของพี่น้องประชาชนทุกฐานะทุกอาชีพทุกชนชั้น
ค่ะ
สาระน่ารู้มากมายนำเสนอกันให้ทุกท่านได้รับทราบกันหลากหลายรูปแบบกับรายการแหล่งข่าวรอบเกาะโดยเฉพาะวันนี้ก็คงจะมีข่าวด่วนข่าวในเกาะ
สถานการณ์ที่เกิดขึ้น
ครับ
ในจังหวัดภูเก็ตของเรานะทีนี้พักเบรกชมโฆษณาสิ่งที่น่าสนใจกันสักแป๊บหนึ่งค่ะห้าน้ำกินกันขอเอง
ครับ ครับ เดี๋ยวแล้วก่อนในปักเบ้งนี่ก็ไปสู่หลาก็เสือได้มาคว้ากันบ้างไหมนี่
น่าจะไม่เพราะว่าไม่มีอะไรตังนมปิ้งอะไม่
ฮะ จริงเหรอ ยังไข่เค็มไม่หนึ่งหลัง
ไก่ เค็มมิว
ไข่เค็มยังกูกองกันหลังมือกอง
โอ้ก็ไปพระธาตุใจย่า
ร้อยนะโอ้
นั่นแหละไม่ธรรมดา
สงสัยว่าน้องไปบนอะไรไปแล้วนะวะ
ไปรู้ไปได้แล้ว
เฮ้ย
<laughs> ไม่รู้ไปรู้อะไรอยู่แล้วแล้วต่ออ่ะพักชมโฆษณาสิ่งที่น่าสนใจกันสักแป๊บนึงค่ะแต่เดี๋ยวกลับมาพบกับแหล่งข่าวนอกเกาะค่ะ
ร้อย ครับ
เรียนรู้ 3 ภาษา ไทย จีน อังกฤษ ทุกระดับชั้น สู่ประชาคมอาเซียน โรงเรียนภูเก็ตไทหัวอาเซียนวิทยา เปิดรับสมัครนักเรียนใหม่ ปีการศึกษา 2557 ในชั้นเตรียมอนุบาล อนุบาล 1 ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 และ 4 รับจำนวนจำกัด สนใจสมัครตั้งแต่วันนี้ถึง 31 มีนาคมนี้ หรือสอบถามรายละเอียดได้ที่ 076 234 483 อันดาโฟกัส ผู้นำด้านป้ายบิลบอร์ดของจังหวัดภูเก็ต ตอบสนองและเข้าถึงความต้องการ โดดเด่น สวยงาม แข็งแรงด้วยเทคโนโลยีโครงสร้าง เหนือชั้นกว่า ด้วยทีมงานมากประสบการณ์ ซื่อสัตย์ จริงใจ ใกล้ชิดและรับผิดชอบ อันดาโฟกัส Everywhere on Island.
ซูซูกิมารีนเปิดโชว์รูมใหม่ในพื้นที่ฉลอง เปิดบริการขายเครื่องยนต์เรือและอุปกรณ์เรือทุกชนิด
เราเป็นตัวแทนจำหน่ายเครื่องยนต์เรืออะไหล่และอุปกรณ์ทุกชนิดยี่ห้อซูซูกิอย่างเป็นทางการครับ เรามีเครื่องยนต์เรือตั้งแต่ 2.5 จนถึง 300 แรงม้า ในร้านมีให้เลือกซื้ออะไหล่ของแท้ของซูซูกิทุกชนิดครับ เครื่องยนต์เรือทุกรุ่นเราก็รับประกันหลังการขายโดยทีมงานมืออาชีพครับ
ท่านสามารถเลือกซื้อเรือยางท้องแข็งผลิตจากยางไฮพารอน รถพ่วงเรือ อุปกรณ์เรือ และเรือยอชต์พร้อมทั้งอะไหล่ได้ที่โชว์รูมใหม่ของเรา
ร้านนี้โอเคเลยครับ มีเครื่องมืออุปกรณ์ให้เลือกหลากหลายดี ที่จอดรถก็สะดวกสบาย โอเคครับ
ซูซูกิมารีนยินดีต้อนรับทุกท่าน สามารถเยี่ยมชมโชว์รูม ซึ่งตั้งอยู่ถัดจากเทสโก้โลตัสราไวย์ประมาณ 100 เมตร ไปทางหาดราไวย์อยู่ติดถนนด้านซ้ายมือ
สนุกช็อปการลงทุนได้ตามใจคุณ ฟังสัมมนาดีกับนักพยากรณ์เศรษฐกิจ พบกับซินแสฮวงจุ้ยลุยการลงทุน พร้อมกองทัพกูรูการเงิน วางแผนลงทุนหุ้น อนุพันธ์กองทุนรวมกับมืออาชีพ รับของที่ระลึกเมื่อลงทุนในงาน พบกันที่ธนชาตตลาดหลักทรัพย์ตลาดนัดการลงทุน เสาร์ที่ 15 มีนาคมนี้ ชั้น 3 โรงแรมเมโทรโพลจังหวัดภูเก็ต รอทำไมไปลงทุนกันเลย สอบถามเพิ่มเติมที่ 1770
พบกับบูธขายทรัพย์ NPA จากธนาคารไทยพาณิชย์ ในงานมหกรรมบ้านมือสองภูเก็ต งานนี้ท่านจะได้พบกับบ้านมือสองคุณภาพดี ทำเลโดนใจในจังหวัดภูเก็ต กับราคาพิเศษสุด รับส่วนลดสูงสุดกว่าล้านบาท ฟรีค่าโอน เฉพาะทรัพย์ที่ร่วมรายการ วันนี้ถึง 12 มีนาคมเซ็นทรัลเฟสติวัลภูเก็ตชั้น 2 โซนธนาคาร
ท่านผู้ชมครับนำท่านผู้ชมกลับเข้ามาในรายการแหล่งข่าวรอบเกาะช่วงที่2ของรายการเป็นช่วงข่าวนอกเกาะนะครับเป็นข่าวต่างจังหวัดทางกำลังอยู่กับผมอำนวยคุมบ้านและก็น้องยุ้ยปิกวร่างรอดผาซ่าครับแล้วก็ ในช่วงนี้ต้องขอบคุณเขาก็คงจะมีไม่มีใช่ไหมครับไม่มีกับประเด็นข่าวในช่วงข่าวนอกเกาะนี่ครับท่านผู้ชมก็มีเพลิงไม้เรือส่งสินค้า
ไม่มีค่ะสำหรับช่วงที่สอง ค่ะ พี่น้อย เลยเล็กเดียววันน้าบอกว่าข้าวสุดท้ายตัดแล้วยุยอันไปเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ข้าวได้อะ
ข้าวสุดท้าย
ข้าวเลย
<laughs> พักชมโฆษณาสิ่งที่น่าสนใจกันสักแป๊บนึงค่ะพี่น้อยแต่เดี๋ยวกลับมาพบกันในช่วงแรกใต้ใบใจค่ะ
กา
เรียนรู้ 3 ภาษา ไทย จีน อังกฤษ ทุกระดับชั้น สู่ประชาคมอาเซียน โรงเรียนภูเก็ตไทยหัวอาเซียนวิทยา เปิดรับสมัครนักเรียนใหม่ ปีการศึกษา 2557 ในชั้นเตรียมอนุบาล อนุบาล 1 ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 และ 4 รับจำนวนจำกัด สนใจสมัครตั้งแต่วันนี้ถึง 31 มีนาคมนี้ หรือสอบถามรายละเอียดได้ที่ 076 234 483 อันดาโฟกัส ผู้นำด้านป้ายบิลบอร์ดของจังหวัดภูเก็ต ตอบสนองและเข้าถึงความต้องการ โดดเด่น สวยงาม แข็งแรงด้วยเทคโนโลยีโครงสร้าง เหนือชั้นกว่า ด้วยทีมงานมากประสบการณ์ ซื่อสัตย์จริงใจ ใกล้ชิดและรับผิดชอบ อันดาโฟกัส Everywhere on Iceland
ซูซูกิมารีนเปิดโชว์รูมใหม่ในพื้นที่ฉลอง เปิดบริการขายเครื่องยนต์เรือและอุปกรณ์เรือทุกชนิด
เราเป็นตัวแทนจำหน่ายเครื่องยนต์เรืออะไหล่ และอุปกรณ์ทุกชนิดยี่ห้อซูซูกิอย่างเป็นทางการครับ เรามีเครื่องยนต์เรือตั้งแต่ 2.5 จนถึง 300 แรงม้า ในร้านมีให้เลือกซื้ออะไหล่ของแท้ของซูซูกิทุกชนิดครับ เครื่องยนต์เรือทุกรุ่นเราก็รับประกันหลังการขายโดยทีมงานมืออาชีพครับ
ท่านสามารถเลือกซื้อเรือยางท้องแข็งผลิตจากยางไฮพารอน รถพ่วงเรือ อุปกรณ์เรือ และเรือยอชต์พร้อมทั้งอะไหล่ได้ที่โชว์รูมใหม่ของเรา
ร้านนี้โอเคเลยครับ มีเครื่องมืออุปกรณ์ให้เลือกหลากหลายดี ที่จอดรถก็สะดวกสบาย โอเคครับ
ซูซูกิมารีนยินดีต้อนรับทุกท่าน สามารถเยี่ยมชมโชว์รูม ซึ่งตั้งอยู่ถัดจากเทสโก้โลตัสราไวย์ประมาณ 100 เมตร ไปทางหาดราไวย์อยู่ติดถนนด้านซ้ายมือ
สนุกช็อปการลงทุนได้ตามใจคุณ ฟังสัมมนาดีกับนักพยากรณ์เศรษฐกิจ พบกับสินแสห่วงจุ้ยลุยการลงทุน พร้อมกองทัพกูรูการเงิน วางแผนลงทุนหุ้น อนุพันธ์กองทุนรวมกับมืออาชีพ รับของที่ระลึกเมื่อลงทุนในงาน พบกันที่ธนชาตตลาดหลักทรัพย์ตลาดนัดการลงทุน เสาร์ที่ 15 มีนาคมนี้ ชั้น 3 โรงแรมเมโทรโพลจังหวัดภูเก็ต รอทำไมไปลงทุนกันเลย สอบถามเพิ่มเติมที่ 1770
พบกับบูธขายทรัพย์ NPA จากธนาคารไทยพาณิชย์ ในงานมหกรรมบ้านมือสองภูเก็ต งานนี้ท่านจะได้พบกับบ้านมือสองคุณภาพดี ทำเลโดนใจในจังหวัดภูเก็ต กับราคาพิเศษสุด รับส่วนลดสูงสุดกว่าล้านบาท ฟรีค่าโอน เฉพาะทรัพย์ที่ร่วมรายการ วันนี้ถึง 12 มีนาคมเซ็นทรัลเฟสติวัลภูเก็ตชั้น 2 โซนธนาคาร
ท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมครับก็มาในรายการแหล่งข่าวรองเกาะช่วงที่สร้างของรายการนะครับเป็นช่วง
ค่ะ
แหล่งตายบ่ายใจใช่ไหมครับราคาเนี่ย
ค่ะ แต่ก่อนที่ไปกันที่ภาษาใต้ของวันนี้พี่หน่วย
ครับ ครับ
ฝากข่าวประชาสัมพันธ์นิดนึงค่ะโรงเรียนใกล้จะปิดเทอมแล้วก็บอกว่าตอนนี้ผู้โรงเรียนภูเก็ตไทยหัวอาเซียนวิทยาค่ะเปิดรับสมัครนักเรียนใหม่
คุณธนิตนั้นฝากข้าวมาแล้วนะครับก็
ก็ นี่วันที่13ถึงอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยที่ว่าเขามีการแสดง
ไรแอนซาวแก่ตุงตะล่างแก่นาทึกติโคกหมานะครับที่บ้านดอน
อ่า
แล้วแต่ว่าเดี๋ยวก็พบญาติในชาติตระกูลณทะล่างประทีปณทะล่าง เขาจะบอกกันที่ เขาเรียนกันแค่ไหนแล้วแก่โรงเรียนเมืองทะล่างไม่แน่ใจนะครับงานนี้ก็คว้าก้าวมาแล้วแต่ว่ากับประชาสัมพันธ์ไม่ไปพบโฆษณาวิทยุให้แล้วนะครับ
ค่ะแต่ว่าผมลืม ค่ะอ่ะ
เอา
ทีนี้ค่ะก่อนที่ยุ้ยกับพี่หน่วยจะลากันไปในวันนี้ค่ะฝากไว้สักนิดนึงเขาบอกว่าคิดก่อนทำคือเล่าบัณฑิตทำก่อนคิดคือเล่าคนพาลสำหรับวันนี้ยุ้ยกับพี่หน่วยต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ถือโอกาสลากันตรงนี้ด้วย สวัสดีครับ
ซูซูกิมารีนเปิดโชว์รูมใหม่ในพื้นที่ฉลอง เปิดบริการขายเครื่องยนต์เรือและอุปกรณ์เรือทุกชนิด
เราเป็นตัวแทนจำหน่ายเครื่องยนต์เรืออะไหล่ และอุปกรณ์ทุกชนิดยี่ห้อซูซูกิอย่างเป็นทางการครับ เรามีเครื่องยนต์เรือตั้งแต่ 2.5 จนถึง 300 แรงม้า ในร้านมีให้เลือกซื้ออะไหล่ของแท้ของซูซูกิทุกชนิดครับ เครื่องยนต์เรือทุกรุ่นเราก็รับประกันหลังการขายโดยทีมงานมืออาชีพครับ
ท่านสามารถเลือกซื้อเรือยางท้องแข็งผลิตจากยางไฮพารอน รถพ่วงเรือ อุปกรณ์เรือ และเรือยอชต์พร้อมทั้งอะไหล่ได้ที่โชว์รูมใหม่ของเรา
ร้านนี้โอเคเลยครับ มีเครื่องมืออุปกรณ์ให้เลือกหลากหลายดี ที่จอดรถก็สะดวกสบาย โอเคครับ
ซูซูกิมารีนยินดีต้อนรับทุกท่าน สามารถเยี่ยมชมโชว์รูม ซึ่งตั้งอยู่ถัดจากเทสโก้โลตัสราไวย์ประมาณ 100 เมตร ไปทางหาดราไวย์อยู่ติดถนนด้านซ้ายมือ
อันดาโฟกัส ผู้นำด้านป้ายบิลบอร์ดของจังหวัดภูเก็ต ตอบสนองและเข้าถึงความต้องการ โดดเด่น สวยงาม แข็งแรงด้วยเทคโนโลยีโครงสร้าง เหนือชั้นกว่า ด้วยทีมงานมากประสบการณ์ ซื่อสัตย์จริงใจ ใกล้ชิดและรับผิดชอบ อันดาโฟกัส Everywhere on Iceland
สนุกช็อปการลงทุนได้ตามใจคุณ ฟังสัมมนาดีกับนักพยากรณ์เศรษฐกิจ พบกับซินแสฮวงจุ้ยลุยการลงทุน พร้อมกองทัพกูรูการเงิน วางแผนลงทุนหุ้น อนุพันธ์กองทุนรวมกับมืออาชีพ รับของที่ระลึกเมื่อลงทุนในงาน พบกันที่ธนชาตตลาดหลักทรัพย์ตลาดนัดการลงทุน เสาร์ที่ 15 มีนาคมนี้ ชั้น 3 โรงแรมเมโทรโพลจังหวัดภูเก็ต รอทำไมไปลงทุนกันเลย สอบถามเพิ่มเติมที่ 1770
พบกับบูธขายทรัพย์ NPA จากธนาคารไทยพาณิชย์ ในงานมหกรรมบ้านมือสองภูเก็ต งานนี้ท่านจะได้พบกับบ้านมือสองคุณภาพดี ทำเลโดนใจในจังหวัดภูเก็ต กับราคาพิเศษสุด รับส่วนลดสูงสุดกว่าล้านบาท ฟรีค่าโอน เฉพาะทรัพย์ที่ร่วมรายการ วันนี้ถึง 12 มีนาคมเซ็นทรัลเฟสติวัลภูเก็ตชั้น 2 โซนธนาคาร